ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ที่เราเห็นนี้เป็นธรรมเมกสถูป เป็นสถานที่แสดงธรรมะ จักรปวัตนสูตร เป็นสถานที่ พระพุทธองค์นั้นได้เสด็จมาแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ธรรมเมกสถูปที่เราเห็นอยู่นี้ หลังจากที่พระองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หรือว่าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้เสวยมดอยู่ที่พุทธคยาเจ็ดสัปดาห์ จากนั้นก็เดินทางมา ใช้เวลาเจ็ดวัน สิบเอ็ดวัน เดินทางมาถึงสองร้อยห้าสิบกิโล ก็เดินทางมาสิบเอ็ดวัน แล้วก็มาแสดงธรรมในวันอาสาฬหบูชา ตอนแรกก็มาพบกันที่เจ้าวันทีสถูป แต่ก็ตรงนั้นห่างจากนี้ไปประมาณ หนึ่งกิโล แต่ก็ไม่ได้แสดงธรรม เพราะว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยังกระด้างกระเดื่องยังไม่ยอมรับฟังธรรม ต่อ จากนั้นก็เดินทางมาอีกครับ อ่า พอมาถึงนี้เป็นป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้มานั่งหรือว่าได้มา พระองค์ก็แสดงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในเนื้อหาของธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็คือพูดสามประเด็น คือประเด็นที่หนึ่งคืออัตตกิลมัฏฐานโยค การทรมานร่างกายนี่ก็ไม่สมควรทำ อากามสุขาริกานุโยคก็คือการทรมานร่างกาย เอ่อ การ อ่า หรือว่าการ ติดในกามในสุขก็ไม่สามารถที่จะเป็นเรียกว่าเป็นหนทางที่เลวสองทางนี้ ไม่ควรที่จะปฏิบัติ ส่วนทางที่ให้ปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สองตัวนี้เป็นตัวปัญญา สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวเป็นตัวศีล สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธินั้นเป็นตัวสมาธิ ฉะนั้นปัญญาศีล สมาธิที่พระพุทธเจ้าแสดงที่ธรรมเมกสถูป แห่งนี้เมื่อพระองค์แสดงเสร็จก็ทำให้อัญญาโกณฑัญญะได้รู้ว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นและดับไปเพราะเหตุแห่งธรรมนั้นก็ทำให้อัญญาโกณฑัญญะ ได้รู้แจ้งเห็นจะธรรมแล้วก็ได้ สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าจึง ท่านอัญญาโกณฑัญญะจึงได้ขอบวช พระพุทธเจ้าจึงบอกท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด ฉะนั้นที่ตรงนี้จึง มีพระอรหันต์ มีพระเกิดขึ้นจึงมีเป็นเรียกว่าเป็นเมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาสก เมืองปฐมสุขเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจร เมืองนครแห่งอารยธรรม จากนั้นก็มีท่านวัปปะภัตติยะมหานามะและอาจชิสำเร็จโสดาบันมาถัดๆกันมา วันที่ห้าพระเจ้าก็มาแสดง อนัตตลักขณสูตรที่ธรรมราชิกสถูปซึ่งห่างจากสถูปนี้ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรประมาณ แล้วก็ได้ อนัตตลักขณสูตรก็คือพูดถึงรูปบางอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทำให้พระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าสำเร็จเป็นพระอรหันต์ชุดแรกนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีท่านวัปปะนะครับที่จะมียสะ เจดีย์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ มาเป็นที่พระยสะท่านได้ อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง มาเสด็จมาพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรม อนุบุพพิกถาก็คือพูดถึงเรื่องของทาน ทานกถาศีลกถาสัคคกถากาทินกถาและก็เนคขมมกถา ต่อมาก็มีพ่อเข้ามาพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอีกรอบหนึ่งก็ปิดด้วยอริยสัจสี่ ทำให้พระยสะทำให้ยัญยสะกุลบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์ส่วนพ่อสำเร็จเป็นพระโสดาบัน ดังนั้นที่ตรงนี้จึงมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสำคัญ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนท่านยสะสี่สิบห้ารูปห้าสิบสี่รูปนะครับก็รวมพระสงฆ์ หกสิบนะครับแล้วก็รวมพระพุทธเจ้าเป็นหกสิบเอ็ดรูป ที่อยู่ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันหลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา ที่บอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่ง